ต่าย ชุติมาเคลื่อนไหวถึงแอฟ ทักษอร เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงและนางแบบมากความสามารถ ที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับคุณต่าย ชุติมา อดีตภรรยาของว่าที่นายกคนที่ 30 ของประเทศไทย คือคุณทิมพิธานั่นเองจ้า เป็นอีกหนึ่งสาวสวยที่ถูกจับตามองในขณะนี้สำหรับต่าย ชุติมา ทีปนาถอดีตภรรยาทิมพิธาว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทย ที่ตอนนี้หลายคนต่างให้ความสนใจ และช่วงหลังมานี้ฝั่งอดีตภรรยาอย่างต่ายมักจะโพสต์เชียร์และคอย support ทิมอย่างต่อเนื่อง จนทำให้หลายคนลุ้นว่าคู่นี้จะมีโอกาส return กลับมาคืนดีกันอีกครั้ง ล่าสุดต่าย ชุติมาได้แชร์โพสต์ของแอฟ ทักษอรลง IG Story ส่วนตัว เป็นภาพลูกสาวน้องพี่พิมพ์และน้องปีใหม่ ลูกสาวแอฟ ทักษอรถ่ายคู่กันเห็นแล้วน่ารักสุดๆ